อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง Unbox เจ้า ที ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี ดี หนึ่งศูนย์ ห้า ไปพร้อมๆกัน กล่องเป็นตัวกล่องสีดำคุณผู้ชม แข็งแรงทนทานพกพาไปไหนสมบุกสมบันรับประกันแน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องไปพร้อมๆกัน ผมให้ดูภายในกล่องก่อนดีกว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเจ้าอ่ะพระเอกของเราเจ้า ที ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี สีเขียวโอลิฟอ่ะอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ สองจุดห้า แอมป์ตัวนี้แถมให้เลยในเซ็ตนะฮะ คู่มือการใช้งาน แล้วก็จะมีในส่วนของแท่นชาร์จ สี่สิบ โวลต์แถมให้ในเซ็ตเลย คุณผู้ชมได้ไปหมดเลย แล้วก็ภายในกล่องสิ่งที่ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งภายในกล่องไม่ได้มีมาว่าแค่ให้กล่องพกพาอย่างเดียว เขาจะมีช่องให้คุณผู้ชมได้ใส่อ c เซสซอรี่ของตัวเครื่องมือเพิ่มเติม นี่คุณผู้ชมสามารถแกะ ได้เป็นช่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นของเจ้า ที ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี ตัวนี้กัน เหมือนเขาบอกว่ามาด้วยนวัตกรรม สี่สิบ โวลต์ หรือ เอ็กซ์ จี ที ของเรา ตัวนี้มาด้วย brushless motor ไร้แปรงถ่านให้แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นิวตัน นะคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ยังมีนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือ เอ็กซ์ พี ที Extreme Protection Technology เป็นในส่วนของนวัตกรรมต้านน้ำและต้านฝุ่นที่ดีที่สุดในท้องตลาด อีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง สี่ ระดับ เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้ว ให้อัตราความเร็วรอบอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย รอบ และอัตราการกระแทกเนี่ยสูงสุดนะคุณผู้ชมอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบ อ่ะโอเคคุณผู้ชม ผมเข้าใจคุณผู้ชมว่า เรื่องระบบเนี่ยอาจจะยังมีหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสอนวิธีการใช้งานและการปรับค่าต่างๆ หรืออัตราการใช้งานต่างๆเนี่ย มาสอนผู้ชมวันนี้ผมพาแขกคนพิเศษของผมเนี่ยเป็นช่างผู้ชำนาญการในการใช้งานมาอธิบายให้คุณผู้ชมฟัง เดี๋ยวไปคุยกับเขากันครับ เหมือนที่บอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เรามีช่างผู้ชำนาญการแขกสุดพิเศษของผมสวัสดีครับพี่ต้น
ครับ สวัสดีครับ
ต้นเป็นผู้ชำนาญการในการใช้เจ้าเครื่องมือ ที ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี ดี หนึ่งศูนย์ ห้า ใช่ไหมอ่าของเราตัวนี้เจ้าสีเขียวโอลิฟตัวเนี้ย
ครับผม
สี่สิบ โวลต์ถือว่าเป็นตัวท็อปของ Makita เลยในตระกูลทีดี
ครับ ตัวท็อปสุดของ Makita เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ต้นเนี่ยอธิบายในส่วนของเรื่องฟังก์ชันและการใช้งานในส่วนต่างๆ รวมถึงว่าความเหมาะสมในแต่ละโหมดของเจ้า ที ดี เนี่ยว่าเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวขอให้พี่ต้นอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
ครับ ได้ครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอเกริ่นก่อนนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวสว่านไขควงกระแทก ที ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี สี่สิบ โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของ Makita นะครับณปัจจุบันเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมฟังก์ชันนะครับสามนะครับสามระบบเลยทีเดียวนะครับหนึ่งนะครับเขาสามารถปรับความเร็วรอบนะครับ ปรับ speed ได้ถึงสี่ speed เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่ละ speed เนี่ยก็จะเหมาะสมหน้างานแตกต่างไปนะครับ speed ที่หนึ่งนะครับก็ เหมาะกับงานขันเป็นหลักเลยนะครับ speed ที่สองที่สามที่สี่นะครับก็ช่วยเร่งรอบในการขันให้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับจะมีในส่วนของ Assist Mode นะครับเจ้าตัว Assist Mode เนี่ยครับก็จะมาช่วยในการทำงานนะครับให้กับผู้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ Assist Mode นะครับก็จะมีมาดูสามระดับนะครับระดับแรกนะครับจะเป็นรูปสว่านไขควงเลยรูปสกรูเลยนะครับอย่างก็แน่นอนนะครับก็จะเหมาะกับงานขันเป็นหลักเลยนะครับ ปกติเนี่ยช่างในการขันเนี่ยครับเขาจะควบคุมสวิตช์แทนใช่ไหมครับแต่ถ้าจะมีในส่วนของ Assist Mode เนี่ยไม่ต้องควบคุมสวิตช์เลยสองนะครับก็จะมี เหมาะสำหรับการขันเหล็ก อย่างเช่นขันหลังคาเมทัลชีตนั่นเองนะครับในการขันหลังคาเมทัลชีตนะครับมันก็จะมีเทคนิคในการขันก็คือต้องควบคุมสวิตช์แต่เจ้าตัวนี้มีระบบ Assist Mode มาให้นะครับก็จะควบคุมสวิตช์ให้อัตโนมัติเรากดค้างอย่างเดียวเลยจะปรับความเร็วรอบให้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วยังมีเบอร์สามนะครับมา ควบคุมนะครับสำหรับเหล็กที่มีความหนามากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนระบบสุดท้ายนะครับระบบช่วยในการหยุดหรือ auto stop นั่นเองนะครับส่วนใหญ่นะครับเจ้าตัว ที ดี ตัวนี้นะครับจะมีปัญหาเรื่องนี้มากนะครับทาง Makita เล็งเห็นนะครับเลยใส่ระบบตรงนี้มาให้นะครับต่อมานะครับเรากดอีกหนึ่งครั้งมันจะขึ้นสีเขียวจะขึ้นเลขสี่นะครับสีฟ้ายังติดอยู่นะครับมันจะขึ้นในหมวดช่วยในการขันออกหรือ auto stop นั่นเองพอสีฟ้า Assist Mode ขึ้นนะครับเลขสี่นะครับตรงรูป น็อตตัวผู้ไหมฮะขันเข้าขันออกขึ้นนะครับก็ดูหน้าปัดด้านล่างเลยตัวสีน้ำเงินนะครับตอนนี้มันอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะครับสีเขียวขึ้นเบอร์หนึ่งตรงสีน้ำเงิน นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะช่วยในการขันออกนะฮะเวลาเกิดโหลดปุ๊บหยุดทันทีเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น หยุดทันทีเลยหนึ่งวิ เลขสองนะครับแต่ปุ่มสีฟ้ากับสีเขียวอ่าสีฟ้าสีเขียวที่หมายเลขสี่ยังขึ้นอยู่นะฮะนะครับแต่ปุ่มสีเขียวทางด้านซ้ายมือผมเนี่ย จะไปอยู่ที่เลขสองละนั่นคือเวลาหมดโหลด นะครับหมดโหลดปุ๊บอีกสองอีกสามวิจะหยุดจะมีการชะลอตัวนั่นเองนะครับอ่ะดูนะฮะ อ่ะจะมีหน่วงอยู่หน่อยนึง นะฮะ ต่อมาเลขสามให้กดอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าคราวนี้จะขึ้นเรียงกันเลยสาม สี่แล้วก็สีฟ้านะครับตัวนี้นะครับเมื่อหมดโหลดแล้วไม่มีค่าโหลดแล้วนะครับ มันจะเร่งรอบเบาๆช้าๆไปเรื่อยๆจนกว่าเราปล่อยสวิตช์นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า พอ เร่งรอบช้าๆเราก็สามารถจับน็อตตัวเมียทัน ไม่ตกแน่นอนนะฮะ ที่สำคัญนะครับ สุดท้ายเรายังมีตัวปุ่มเล็กๆด้านบนเห็นไหมฮะอ่า
อืมอ่ะผมเห็นอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันวันนี้คือเหมือนผมเรียนไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยศูนย์นะคุณผู้ชมเรื่องเครื่องมือช่างวันนี้เหมือนผมว่าผมมาเรียนทุกอย่างไปพร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยผมสังเกตเห็นกันว่าคือตัวอื่นอ่ะไม่เห็นมีใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยคือผมสังเกตได้ว่าเอ้ยเขามีปุ่มแล้วผมสงสัยว่ามันคือปุ่มอะไรครับต้นมันคือปุ่มอะไรครับ
ครับ อ่า ครับ ครับ ไม่มีครับ ครับ อ่า อ่าแน่นอนครับ ในเมื่อ ที ดี เนี่ยเขามีระบบมาให้เยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกระบบหรือล็อกโหมดนั่นเองนะครับ
อืม
กรณีที่เราจะปรับ speed นะครับ ถ้าเป็นเครื่องตัวอื่นนะฮะ จะปรับหน้า nameplate ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าหนึ่งสองสามสี่บางทีช่างทำงานเสียเวลา เราเลยมีคีย์ลัดหรือปุ่มลัดให้คือตรงนี้
อืม
นะครับ ปรับความเร็วรอบแต่ละเบอร์ให้โดยกดหนึ่งครั้งนะครับอย่างเช่นเบอร์หนึ่งนะฮะ
อืม อ๋อ
เบาผมอยากได้เบอร์สองนะครับ ไม่ต้องไปกดตรงหน้า
ไม่ต้องไปกดด้านล่างเลยสามารถกดตรงนี้ได้เลย
ด้านด้าน ได้เลยครับสะดวกถูกต้องครับอ่ะ
สะดวกกว่ากดข้างล่างอีกอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองคุณผู้ชม
อ่าฮะ
อ๋อทางด้านนี้คุณผู้ชมได้กล่องตัวสีดำแดงตัวนี้เท่มากผมบอกเลยว่าไม่ได้เท่อย่างเดียวแค่แล้วมีความแข็งแรงทนทานสูงแล้วก็เจ้าตัวพระเอกของเราเจ้า ที ดี รุ่นใหม่ สี่สิบ โวลต์ สีเขียว Olive มาพร้อมแบตเตอรี่ สองจุดห้า แอมป์ แล้วก็แท่นชาร์จทั้งหมดนี้คุณผู้ชมได้ไปเลยทั้งเซ็ตนะครับโอเคในวันนี้ผมขอบคุณพี่ต้นมากจริงๆครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับคุณผู้ชมในส่วนของคลิปหน้าคุณผู้ชมผมจะเอาอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมดูอีกอย่าลืมติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและพี่ต้นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ ครับ
อ่ะอ่ะคุณผู้ชมอย่าลืมเมื่อคุณผู้ชมซื้อสินค้าของ Makita อย่าลืมแจ้งทางร้านให้ลงทะเบียนรับประกันให้คุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ที่เว็บไซต์ My Makita เพื่อรักษาสิทธิ์ warranty หนึ่งปีจาก Makita อย่าลืมนะครับ